สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ พามาดูดอกคุณนายตื่นสายที่เราตัดสำหรับเตรียมส่งลูกค้าวันนี้ค่ะ คุณนายตื่นสายชุดนี้นะคะ เป็นคุณนายตื่นสายร้อยสีค่ะ ร้อยสีลูกค้าสั่งตัดแยกสีนะคะ แยกสีเรามัดให้สีละสิบกิ่งค่ะเพื่อนๆ ร้อยสีก็ หนึ่งพัน กิ่งนะคะ แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ส่งวันนี้ค่ะ วันนี้ ปลายเดือนกรกฎาคมแล้ว ฝนกำลังตกๆเนาะ เพื่อนๆก็มาสั่งดอกไม้ไปปลูกกันนะคะ ฝนกำลังตกๆ สวยๆนะคะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ในข้อความเพจหรือจะโทรศัพท์เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ค่ะ หรือว่า Line at yung นะคะ ใส่เครื่องหมาย at sign ก่อนนะคะ แล้วใส่ Y U N G ที่อ่านว่ายุ่งนั่นแหละค่ะ สั่งกี่สีเราก็ส่งนะคะเพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่าต้องการให้แยกสีให้เนี่ย สั่งสิบสีก็ร้อย สิบสีก็ร้อยกิ่งนะคะ เรามัดให้สีละสิบกิ่ง สิบกิ่งเนาะ สิบสีก็ร้อยกิ่ง ราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาทรวมค่าส่งนะคะ หรือว่าถ้าชอบสีเยอะๆนะคะ แต่พื้นที่ปลูกน้อย ร้อยสีตัดรวมสีให้ได้ค่ะ เราตัดสีละสามกิ่ง ร้อยสีก็สามร้อยกิ่งนะคะ ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท หรือชุดเล็กๆ ยี่สิบ สี ยี่สิบ สีก็ หกสิบ กิ่งนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าส่งนะ ถ้าสมมุติว่า สามสิบ สีก็ เก้าสิบ กิ่งนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าส่งค่ะ บอกได้ค่ะ พื้นที่มากหรือน้อยก็บอกได้นะคะ แยกสีหรือไม่แยกสีก็บอกได้นะคะ ถ้าแยกสีเราตัดให้สีละสิบกิ่งนะคะ สีละสิบกิ่ง โอเค ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะคะ วันนี้ยุงลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ